สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมือง วันนี้ปุ้ยจะมาฟักไข่ alocasia แก้วสารพัดนึก แต่สำหรับคลิปนี้ถือเป็นคลิปแชร์ประสบการณ์ไปพร้อมๆกันนะเจ้า เพราะว่าโดยส่วนตั๋วแล้วปุ้ยยังบ่เกยฟักไข่ alocasia สายพันธุ์ไหนๆเลยเจ้า ปุ้ยได้ไปศึกษาหาความฮู้จากวิธีการสอนในช่อง YouTube ต่างๆนะเจ้า วันนี้ปุ้ยจะเอามาปรับใจ๊กับวัสดุอุปกรณ์ตี้ปุ้ยมีเนาะ ไปดูกั๋นเจ้าว่าผลออกมาจะเป๋นในรูปแบบไหนยังไงกั๋นเจ้า นี่ก็คือไข่ของต้นแก้วสารพัดนึกตี้ปุ้ยทำก๋านรื้อต้นเข้าไปเจ้า จากหลายๆช่องตี้ปุ้ยไปดูมา เขาใจ๊วิธีก๋านอบควบแน่นเพื่อหื้อไข่แตกรากแตกยอดใหม่ ก่อนตี้จะย้ายไปปลูกเจ้า วัสดุชำปุ้ยจะใจ๊ขุยมะป๊าวแจ้น้ำกับกาบมะป๊าวสับชิ้นเล็กๆตี้แจ้น้ำจนชุ่ม บีบหื้อน้ำส่วนเกินออก แล้วก็นำมาผสมกั๋นแบบนี้เจ้า และจะใจ๊กล่องขนมเก่าตี้มีฝาปิดสนิทแบบนี้ นำวัสดุชำลงไปในกล่อง จากนั้นนำไข่แก้วสารพัดนึกมาวางเรียงลงไป แล้วก็กลบปิดหน้าเพื่อรักษาความชื้นด้วยวัสดุชำอันเดิม เมื่อเสร็จแล้วปิดฝากล่องหื้อสนิท วางเอาไว้ในพื้นที่ร่มตี้มีแสงสว่าง ปิดทิ้งไว้ประมาณ 15-20 วันค่อยมาดูอีกทีเจ้า 20 วันผ่านไป ไข่บางฟองก็มีใบแตกออกมาแล้วเจ้า บางฟองก็มีรากแล้วก็เริ่มแทงยอดแล้ว บางฟองก็เริ่มแทงยอดขาวๆเล็กๆอยู่ ปรากฏว่าอัตราการงอกบ่พร้อมกัน ส่วนตัวปุ้ยคิดว่าอาจจะเกิดจากไข่บางฟองมีระยะการงอกที่ต่างกัน หรือวัสดุมีความชื้นบ่เหมาะสม อะหยังก็เป็นไปได้ทั้งหมดเลยเจ้า เอาเป็นว่าปุ้ยจะย้ายต้นที่งอกแล้วไปปลูกลงกระถางก่อน ส่วนไข่ที่ยังบ่งอกก็จะอบต่อไปก่อน รอให้เขางอกแล้วค่อยนำมาปลูกเจ้า วัสดุปลูกปุ้ยจะใจ๊เป็นวัสดุเดิมในการชำครั้งแรก ผสมกับดินหมักใบก้ามปูเจ้า เพราะ alocasia เป็นพืชที่ต้องการวัสดุปลูกที่มีอินทรีย์วัตถุสูงๆหน่อยผสมมาแล้วก็จะได้เนื้อดินแบบนี้เจ้า
ผสม
สำหรับกระถาง ปุ้ยก็จะใจ๊เป็นกระถางขนาดเล็ก จะช่วยควบคุมความชื้นให้กับต้นอ่อนได้ดี ต้นเล็กๆเหล่านี้ปุ้ยก็จะเลี้ยงภายนอกไปเลย วางไว้ในพื้นที่ร่มรำไรที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก รดน้ำวันละหนึ่งครั้งเจ้า เมื่อผ่านไป 12 วัน ใบใหม่ก็เริ่มงอกออกมาละเจ้า และนี่ก็คือไข่ที่ปุ้ยอบต่อไว้คราวที่แล้ว นี่เริ่มงอกกันละเจ้า นั่นก็หมายความว่าการอบไข่ด้วยขุยมะพร้าวธรรมดาๆก็งอกเป็นต้นใหม่ได้เนาะ แต่ระยะเวลาการงอกของไข่แต่ละฟองก็แตกต่างกันออกไป อาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุ แต่ก็บ่เป็นปัญหาเนาะเจ้า ถือว่าโอเคเลย หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามปุ้ยที่ช่องเล่าสู่อู้กำเมืองทาง Facebook แล้วก็ YouTube โตย แล้วมาปะกับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า บ่ดีลืมกดติดตามตวยนะเจ้า